สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวช้างแมมมอธกันนะครับ ใส่ถ่านเดินได้นี่ อันนี้ซื้อมาในราคา 150 บาทนะครับนะให้ดูรอบๆกล่องเลยนะครับนี่ มีไฟที่งาด้วยนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าใส่ถ่าน 3 ก้อนนะครับ มา แกะกล่องนะครับ มาจากกล่องนี่อันนี้เป็นสีน้ำตาล เห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นสีน้ำตาล ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ 1 2 3โอ้โหอันนี้ ใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่2สีเนี่ยจะมีสีดำด้วยเราเคยซื้อมาแล้วนะครับสีดำ อันนี้เป็นสีน้ำตาล ทางขวาสีดำ อ่ะเราจะมาเปิดกันเลยนะเปิดเลยโอ้ยยังแรงเลยอ่ะดูสิ ไฟ เป็นสีเขียวที่ตา งาเป็นสีน้ำเงินสีแดงสลับกัน หาง สลับสามสีเขียวแดงน้ำเงินนะมาดู ช้างแมมมอธวิ่ง เปิด2ตัวเลย เรามีแถมให้อีก1ตัว นี่เป็นตัวใหญ่ นะ แล้วก็มีแถมตัวเล็กอีก1ตัว นี่สีดำ โอ้โห มากันเป็นเดอะแก๊งเลยนะดูสิ เห็นไหม วุ่นวายไปหมดเลยดูสิ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ